และจิตใจอย่างต่อเนื่องตามลำดับหัวข้อที่กำหนด ครูฝึกแบ่งออกเป็นสามชุดผลัดกันมาฝึกและทดสอบนักเรียนอย่างต่อเนื่อง กติกาหนึ่งที่สำคัญสำหรับช่วงเวลาสัปดาห์นรกนี้ คือกำหนดไม่ให้ลาออกในระหว่างการฝึกและทดสอบ หากต้องการลาออกให้ใช้เวลาที่เปลี่ยนหัวข้อการฝึกการทดสอบแต่ละหัวข้อซึ่งมีเวลาน้อยมากด้วยการตีระฆังขอลาออก และห้ามพักหรือป่วยเกินหนึ่งชั่วโมง ในระหว่างนี้ถ้าเกินเวลาที่กำหนดจะพ้นจากการเป็นนักเรียนทันที
สำหรับการฝึกสัปดาห์นรกนะครับก็เป็นการฝึก ใช้เวลาเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงนะครับ คือจะเป็นการฝึกต่อเนื่องนะคนที่มาฝึกจะต้องผ่านการฝึกที่หนักๆที่ให้หนักให้รู้สึกว่าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยเราไม่มีอะไรกลัวคือไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นทุกภารกิจที่เราจะเจอต่อไปเนี่ยคงไม่หนักกว่าที่เราได้ฝึกมาแล้ว
ประกอบด้วยการว่ายน้ำแข่งขัน การลอยตัว และการช่วยเหลือคนตกน้ำ
หลังพิธีเปิดสัปดาห์ทดสอบร่างกายและจิตใจเสมือนเป็นการเปิดประตูนรกสำหรับนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจม การทดสอบจากสถานการณ์ต่างๆได้เริ่มต้นขึ้น แบกเรือยางขึ้นยอดเขาแหลมปู่เจ้าในฐานทัพเรือสัตหีบและอยู่กับเรือยางคู่ใจจนถึงเช้า เช้าวันแรกของสัปดาห์นรกเป็นการทดสอบวิ่งสี่ไมล์
นักเรียนรหัสอะไร ลืมตาลืมตา
จากนั้นเป็นการพายเรือยางทน
ขอให้เพื่อนสู้ต่อไป ทำให้ดีที่สุด สำหรับ เอฟ หก นี่ก็ สุดๆแล้วเฮีย
ปีหน้ายังยินดีต้อนรับ
ในระหว่างนี้ เอฟ หก และ แอล ห้า ก็ขอออกจากการฝึก แบกซุงในเวลากลางคืน